ชานมาศ ชานมาศ ไหนวะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ คุณติดยาใช่ไหม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วเข็มนี่ของใครอะคะ ในนี้นอกจากจะมียาเสพติดแล้ว มันอาจจะมีโรคเอดส์แถมมาด้วย ถ้าคุณเป็นแล้วคุณก็ไม่มีทางหาย
ฉันไม่ อ๋อ
เลิกเถอะค่ะ เอาชนะมันให้ได้นะคะ นะคะ คุณอย่าทำลายตัวเองด้วยวิธีนี้เลยค่ะ เชื่อฉันสิคะ คุณเอาชนะมันให้ได้ ชนะใจตัวคุณเองให้ได้นะคะ
อ๋อ
เข้มแข็งไว้นะคะ คุณต้องเข้มแข็งเข้าไว้ แต่ถ้าคุณไม่ไหวคุณต้องไปหาหมอนะคะ
ฉันยังไม่อยากเป็นข่าวดังอะ เธอลองคิดดูสิ ถ้าใครเขารู้เรื่องนี้เข้าอะ ชื่อเสียงฉันคงจะไม่เหลือ เล็กหน่อย ใครจะมาไว้เนื้อเชื่อใจฉัน
แต่ฉันเชื่อค่ะ ฉันเชื่อว่าคุณไม่ตกเป็นทาสของมัน
ไอ้นรกพวกนั้น คอยดูนะ ฉันต้องลากมันมาใช้กรรมให้ได้
เดี๋ยวฉันรับให้ค่ะ ฮัลโหล ของคุณค่ะ
ฮัลโหล ใช่ครับ นั่นใครอ่ะ อาพล นั่นอาอยู่ที่ไหน
ใจเย็นๆสิเนรุต ฉันมีของที่นายอยากได้ที่สุดจะให้นะ ไอ้เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ลืมไปเถอะ <laughs> ฉันรู้นะว่านายน่ะทรมาน เพราะนายอยากได้และต้องการมันแค่ไหน
อาต้องการอะไรจากผม ได้ผมจะไปเดี๋ยวนี้ ครับไปคนเดียว และผมรับรองว่าจะไม่บอกตำรวจคนไหนทั้งนั้น เธอได้ยินแล้วใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
อาของฉัน ดร.ดนุพลเขาโทรมา เขากำลังคิดว่าฉันน่ะ อยากยาจนทนไม่ไหว ให้ฉันรีบส่งสารไปหาเขาเดี๋ยวนี้
งั้นคุณก็รีบไปจับเขาเลยสิคะ
ฉันไม่ทำงั้นหรอกฐานมาศ ถ้าเธอฉลาดก็น่าจะรู้นี่ว่าทำไม อ๋อ ฉันสัญญากับเขาไว้ด้วยนะว่าจะไม่บอกตำรวจคนไหนทั้งนั้นน่ะ
แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำตามสัญญา
ฉันจำเป็นต้องทำ ยกเว้นแต่ว่า ฉัน
คุณไม่บอกตำรวจ แต่บอกฉันได้ใช่ไหมคะ ฉันไม่ใช่ตำรวจ ฉันเป็นแค่สายลับธรรมดา
แล้วก็เป็นเมียฉัน
ก็ได้ ผัวเมียกันน่ะ เขาไม่มีความลับต่อกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
รอในห้องนี้ก่อนนะครับ
อาต้องดูลาดเลาให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีใครตามนายมาเพื่อความปลอดภัย
ยานั่นอยู่ไหน
ทำใจร้อนไปได้นะนั่งคุยกันก่อนนะ
ผมต้องการยานะฮะ
นายเป็นตำรวจนะนายก็น่าจะหาเองได้
คือมันไม่เหมือนกับ
อ๋อ นายคงจะเคยลองมาแล้วใช่ไหม ของอานั่นมันสูตรพิเศษซาบซ่าสดใสกว่านะ <laughs> เนี่ย <laughs> แต่มันอาจจะมีน้อยไปหน่อยนะ ก็ คงจะพอแก้ขัดให้นายไปได้
เอาไม้ผม
ใจเย็นๆสินายรุต นายต้องสัญญาก่อนนะว่าถ้านายได้ยานี้ไปแล้วเนี่ย นายจะไม่เบี้ยวกับเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้
ขอให้มีมันนะอาใช่ผมทำอะไรผมยอมทั้งนั้น
ผมดีอย่างเนี้ย รู้ไหมนกใช้แชมพูอะไร นกใช้ Sunsilk Styling แชมพูผสมครีมนวดผมที่มีวิตามินอ e. ถ้าสุขภาพผมดีแล้วก็ไม่ใช่แค่นุ่มสวย จัดทรงต้องง่ายด้วย จะแบบนี้ แบบเนี้ย อีกกี่แบบก็ง่าย
แชมพูผสมครีมนวดผม Sunsilk Styling มีวิตามินอ ี
สนใจแล้ว